เปิดโลกออนไลน์ ตอนที่ สี่ ห้า ผลไม้บำรุงเลือด สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้เปิดโลกออนไลน์ จะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับ ห้า ผลไม้บำรุงเลือดค่ะ จะมีผลไม้ชนิดอะไรบ้าง เราไปชมกันค่ะ หนึ่ง ทับทิม ผลการวิจัยในสหรัฐพบว่า ทับทิมสามารถรักษาผู้ป่วยเบาหวานได้ด้วยคุณสมบัติช่วยกักเก็บเซลล์เม็ดเลือดแดง โดยให้ผู้ป่วยเบาหวานจำนวน สิบ คน ดื่มน้ำทับทิมคั้นสดวันละ หนึ่ง แก้ว หรือ หก ออน เป็นเวลา สาม เดือน ผลคือร่างกายมีระดับอินซูลินในกระแสเลือดลดลง ระบบไหลเวียนโลหิตเป็นปกติขึ้น อาการมึนงง อ่อนเพลีย และผมร่วงลดลง อีกทั้งผิวพรรณก็สดใสขึ้นกว่าเดิมค่ะ สอง แก้วมังกร แก้วมังกรอุดมไปด้วยโปรตีน จึงช่วยเติมร่องรอยผิวให้ดูเรียบตึง ผลการวิจัยพบว่า แก้วมังกรเนื้อแดงดีต่อระบบไหลเวียนโลหิต และมีธาตุเหล็กอยู่ในปริมาณที่เหมาะสมสำหรับการสร้างเซลล์เม็ดเลือด นอกจากนี้ไฟเบอร์ในผลแก้วมังกรยังช่วยฟื้นฟูความแข็งแรงบริเวณช่องคลอด บรรเทาอาการตกขาวที่ผิดปกติ ที่มีสีเหลืองปนหนอง ปนเลือดและมีกลิ่นเหม็นได้อีกด้วยค่ะ สาม สตรอเบอรี่ ด้วยคุณสมบัติของวิตามินซีที่อุดมอยู่ในผลสตรอเบอรี่ ช่วยบำรุงเซลล์เม็ดเลือดแดง เมล็ดเล็กๆที่อยู่ในเนื้อสตรอเบอรี่ ช่วยลำเลียงออกซิเจนในกระบวนการขจัดเลือดเสีย จากผลวิจัย พบว่า อาสาสมัครผู้บริโภคสตรอเบอรี่สดทุกวันประมาณ สอง ถ้วยตวง ติดต่อกันนาน หนึ่ง เดือน มีผลการตรวจเลือดพบว่าเซลล์เม็ดเลือดแดงเพิ่มขึ้นอย่างเป็นปกติมากขึ้น คือ สี่ แปด สิบสอง สิบหก เซลล์ จึงส่งผลให้ผิวพรรณภายนอกดูเรียบเนียนเปล่งปลั่งขึ้นค่ะ สี่ กล้วย ด้วยคุณสมบัติของแร่ธาตุแมกนีเซียมที่อุดมอยู่ในกล้วย ช่วยบำรุงผิวที่ขาวซีดให้กลับมาเปล่งปลั่งดูมีเลือดฝาด จากผลการวิจัย การบริโภคกล้วยเป็นประจำทุกวัน ส่งผลต่อสุขภาพเลือด คือ ช่วยลดความเสี่ยงเป็นโรคลูคีเมีย หรือมะเร็งเม็ดเลือดขาว โดยเฉพาะในเด็กช่วงอายุแรกเกิดถึง สอง ปีค่ะ ห้า แตงโม จากผลการวิจัยของมหาวิทยาลัยเนวาดาในสหรัฐอเมริกาเผยว่า หากบริโภคแตงโมเพียงครึ่งผลต่อวัน ดีต่อระบบไหลเวียนโลหิต เพราะกรดอะมิโนอาจิโน ที่ร่างกายเปลี่ยนให้เป็นสารไนตริกออกไซด์ ทำให้เลือดสมบูรณ์ขึ้นถึงร้อยละยี่สิบสอง จึงช่วยป้องกันภาวะกล้ามเนื้อหัวใจตาย และภาวะหลอดเลือดแข็งตัวอีกด้วยค่ะ ไม่ใช่แค่ธาตุเหล็กและโปรตีนเพียงเท่านั้นที่จะช่วยให้อวัยวะภายในของเราผลิตเลือดได้อย่างเป็นปกตินะคะ แต่ยังมีวิธีที่ง่ายๆอีกสองสิ่งก็คือ การดื่มน้ำเปล่าให้บ่อยครั้งในแต่ละวัน ซึ่งจะช่วยให้เลือดของเราไม่มีลักษณะข้นเหนียวจนเกินไปด้วย นอกจากนี้ยังต้องทำการบริหารทุกวันเพื่อกระตุ้นให้เลือดไหลเวียนอยู่ตลอดเพียงเท่านี้ก็จะช่วยปกป้องร่างกายของเราให้ห่างไกลปัญหาสุขภาพทั้งในระยะสั้นและระยะยาวได้ค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะคุณผู้ชมกับ ห้า ผลไม้บำรุงเลือด คงจะได้รับความรู้และข้อคิดดีๆนะคะ อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆนะคะ คลิปหน้าเปิดโลกออนไลน์จะนำเสนอเรื่องอะไรนั้นโปรดติดตามกันค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ